วัสดีครับ วันนี้ เราจะพามาแก้ รอย รอยแตกลักษณะนี้นะครับ บนหน้าจอเรือนไมล์นะอ่ะอันนี้เป็น รถรุ่นอ่าฟีโน่นะครับอ่ะฟีโน่นะ Honda Fino นะครับ อ่ะอันนี้ก็ผ่านอายุการใช้งานมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ จะขึ้นรอยแตกร้าวบนอ่าตัวพลาสติกตัวครอบไมล์ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันกลับมาเหมือนใหม่อ่ะเดี๋ยวเราจะทำมาให้มันกลับมาเหมือนใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่า มีวิธีขั้นตอนการทำยังไงบ้างครับ อันดับแรกเลยมาครับ นี่พระเอกหลักของเราครับ ตัวน้ำมันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัวน้ำมันนะครับ อ่าพระเอกหลักของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะใช้น้ำมันเกรดไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะอ่ะเราเตรียมน้ำมันเครื่องมานะครับอ่ะเอาใช้แค่นิดเดียวพออ่ะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไป ลองทำแก้ไขปัญหากันครับ เจ้าตัวโคมเป็นรอยลักษณะนี้นะครับ ไปครับ อันนี้ครับน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวผมจะใช้ปลายนิ้วนะ อันนี้ครับเป็นน้ำมันลูบไปเลยนะครับลูบไปทั่วหน้าจอเรือนไมล์เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รอยบนหน้าจอเรือนไมล์จะหายไหม เราลูบไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราใช้ผ้ากันนะครับ อันนี้เป็นผ้าธรรมดานะ กระดาษทิชชู่นะ อ่า อ่ะนี่ครับ อันนี้เป็นหลังจากที่เราใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ขัดออกไปแล้วนะอ่ะ อันนี้ก็จะเหลือแต่ รอยหนักๆนะครับ รอยบางๆจางๆก็จะหายไปแล้วเห็นไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองในเวฟกัน ไปครับ ลองอีกครั้งหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นเวฟนะครับ เป็น Wave ร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบ ไอ นะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ แก้ในลักษณะเมื่อกี้กันครับ ไอ้ตรงที่เป็นรอยร้าวนี้นะ ไปครับ เดี๋ยวเราใช้น้ำมันเครื่องกัน นี่นะครับ น้ำมันเครื่องนะ จะล้มลูกไปเลยนะครับ เรามาดู before after กัน รอยในคันนี้ก็จะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าพลาสติกอายุการใช้งานมีอายุไม่เท่ากันนะครับ คันนี้จะออกมาจากที่หลังจากตัวฟีโน่เนาะ ฟีโน่รู้สึกว่าผมใช้มาประมาณสิบห้าปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยเรียนเนาะ แต่อายุสิบหก วันนี้ผมก็ประมาณสามสิบเลยครับ สามสิบ สิบสี่ สิบห้าปีเนาะ ตัวเจ้าตัวเวฟนี่ก็ อายุการใช้งานรู้สึกว่าประมาณ หกเจ็ด ปีเองนะครับ แต่หน้าจอเรือนไมล์นี่เริ่มมีรอยแตกลายงานนะครับ เพราะว่าตากแดดบ่อยประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าเริ่มเนียนแล้วนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองใช้กระดาษทิชชู่เช็ดกัน นี่นะครับ กระดาษทิชชู่นะ เช็ดไปเลย อ่า เจ้าตัวเวฟนี่นะครับ ก็จะ ลักษณะอาการ ใสขึ้นมานะครับ ใสขึ้นมานะ อ่ะ อันนี้ก็ยังช่วยทุเลาให้ดูใหม่ขึ้นมานะครับ ให้ดูใหม่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ก็ ยังไงเพื่อนๆลองเอาไป ลองทำตามดูนะครับ ไอตัวน้ำมันเครื่องเนี่ย มันเหมือนจะไป เหมือนไปเชื่อมรอยต่อระหว่างไอรอยแตกร้าวของตัวพลาสติกนะครับ ที่มันเสื่อมสภาพไปแล้ว แต่จริงๆพลาสติกเนี่ยมันเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ก็คือตากแดดบ่อยโดนความร้อนบ่อยเนี่ยก็จะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีแนะนำเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ครับ ถ้าเรามีงบนะ แต่ถ้าเบื้องต้นเราจะแก้ชั่วคราวก่อนก็เอาน้ำมันเครื่องมาชโลมแล้วก็เช็ดขัดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ให้ให้กลับมาใหม่ขึ้นนะ โอเคครับ ก็อันนี้มี เทคนิคดีๆประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคลิปหน้ามีอะไรดีใหม่ เรามา ติดตามกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ